คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีวันเสาร์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดัง ก็จะมานำเสนอตัวเลขเด็ดๆ อีกตามเคยครับ อีกเช่นเดิมครับ วันนี้ประเดิมคลิปแรกด้วย แอดใบเขียวงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอดใบเขียว สูตรใหม่ ครับมีดังนี้ หกห้า หกสาม หนึ่งห้า หนึ่งสาม แอดใบเขียวงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับไม่รอช้าครับไม่รอช้ามาต่อกันเลยครับด้วยเลขของปฏิทินเลขปฏิทินงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ สี่เจ็ดสามเก้า งวดที่ผ่านมาก็ให้ถูกครับให้ถูกท้ายรางวัลที่หนึ่งท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาออก เก้าเจ็ดสอง เลขปฏิทินให้ เก้าแปดสองเจ็ด ครับมาต่อกันด้วยแอดมุกบนล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขห้าครับสองตัวก็มี ห้าศูนย์ กับ ห้าหนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็ให้ถูกครับให้เลขสี่ ออก สี่ห้า ล่าง ครับมาอีกสไลด์หนึ่งของแอดมุกครับ เลขล่างงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เลขเก้า สองตัวก็มี เก้าห้า เก้าเจ็ด งวดที่ผ่านมาก็ให้ถูกให้เลขห้า ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ผ่านมาออกเลขท้ายสองตัวออก สี่ห้า ครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปท้ายคลิปของรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอสรุปดังนี้คู่โต๊ดมี สองสี่ เจ็ดสี่ สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ชุดเต็งโต๊ดก็มี เก้าสองสี่ เก้าสามหนึ่ง แปดสี่หนึ่ง ครับตัวเลขที่นำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามครับเพื่อให้กำลังใจทางช่องทำคลิปใหม่ๆต่อไปขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ